และรางวัลต่อไปค่ะ รางวัลนักแสดงชายแห่งปีสาขาซีรีส์ละครนะคะ ผู้ที่จะมาประกาศรางวัล ขออนุญาตเรียนเชิญคุณเบลล่าราณีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้มาเป็นอีนางคำดวงนะคะ มาเป็นเบลล่ามาขอแสดงความยินดีกับผู้ที่เข้าชิง แล้วก็ผู้ที่ได้รับรางวัลทุกๆท่านค่ะ ก็สำหรับผู้ที่เข้าชิงนะคะ นักแสดงชายแห่งปีสาขาซีรีส์ละครมีดังนี้ค่ะ มีคนที่เชียร์อยู่ในดวงใจไหมคะ และผู้ที่ได้รับรางวัลนักแสดงชายแห่งปีสาขาซีรีส์ละครได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับคุณไอซ์ณัฐรัตน์นพรัตยาภรณ์รับบทสันติจากสงครามส่งด่วนค่ะ
ครับผมนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณไอซ์กล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับเรียนเชิญครับ
ครับผมก็ ขอบคุณ Feed X ข่าวสดนะครับ แล้วก็คณะกรรมการที่ มอบรางวัลนี้ให้กับผมนะครับ ก็ ผมตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับตัวละครสันติ แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้มากๆนะครับ ก็รู้สึก ดีใจนะครับ ขอบคุณพี่ไก่ณัฐพลบุญประกอบนะครับ ที่เชื่อในตัวผมแล้วก็ คอยหาอะไรมาท้าทายผมทุกๆวันในการถ่ายทำนะครับ <laughs> แล้วก็ขอบคุณที่เป็นพี่ชายที่น่ารักกับผมตลอดนะครับผม ขอบคุณ พี่เก้งศิระนะครับ แล้วก็พี่วันมฤดีนะครับ ที่คอยแนะนำแล้วก็ให้ความรู้ เกี่ยวกับการทำงานผมตลอดเวลาในการถ่ายทำนะครับ ขอบคุณ Netflix นะครับNetflix นะครับ แล้วก็ทุกคนใน Netflix นะครับที่ support พวกเรานะครับ แล้วก็ ทีม Netflix พี่สินนะครับ ตั้งแต่ทีม marcom ของ Netflix นะครับ ทีม PR Netflix พี่แอร์พี่เมซี่นะครับ แล้วก็ The Team นะครับขอบคุณ GDH ป้ากบนะครับอาปุ้มทีม PR GDH นะครับอาจอยนะครับทุกคนในทีม PR GDH นะครับ แล้วก็ขอบคุณ acting coach ของซีรีส์เรื่องนี้นะครับครูร่มครูทราย เพื่อนๆนักแสดงทุกคนนะครับ น้องเจน พี่เอก คุณพลัง พีท พี่บี้นะครับ แล้วก็ทุกๆคนในซีรีส์นะครับที่มอบพลัง เวลาที่ผมไปถ่ายก็ทุกคนก็เต็มที่มากๆ แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับทีมงานที่เปี่ยมไปด้วยพลังทีมนี้ทุกคนนะครับ สุดท้ายก็คนดูเลยครับขอบคุณคนดูทุกคนนะครับที่พาซีรีส์ไปไกลกว่าที่พวกเราคิดมากๆครับ ก็ผมก็จะตั้งใจแล้วก็ จะเต็มที่ในการทำงาน กว่าเดิมครับผมขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณไอซ์สึนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณเบลล่าด้วยนะคะ ที่มาประกาศรางวัลกับรางวัลนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับแขกผู้เกียรติทุกท่านครับรางวัลต่อไปครับที่